แล้วครับ ดูกันว่าผมจะอยู่หรือเปล่าอุ้ยมาแล้วครับอุ้ยปลาอะไรเอาเลยครับวิทเลยติดโอ้โหโอ้ย โอ้ยปลาอะไรครับ มาอีกแล้วครับโอ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนาๆนะครับวันนี้ผม พาออกมาหาตกปลาทำกับข้าวกันอีกแล้วนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ที่เอามาคือ เบ็ดผมคือเบ็ดหนึ่งคันนะครับแล้วก็ เหยื่อใส้เดือน นี่ครับ เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับแล้วก็ นี่อุปกรณ์ของผมมีแค่นี้เองนะครับ กับการทำมาหากินแค่ มาหากับข้าวนะครับวันนี้ หาตกปลาทำกับข้าวสักมือสองมือ นี่ครับ เหยื่อที่ผมเอามาไส้เดือนครับนู่นเอามาไม่กี่ตัวนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็ แล้งแล้วแล้วก็ หาขุดยาก นี่ครับเบ็ดคันไม้ไผ่ทุ่นไม้ละกำนะครับ ดู ก็คันเดียว ก็เดี๋ยวลองไปดูผมนะครับว่าผมจะตกได้หรือเปล่าวันนี้ นี่ครับหมาย อยู่ด้านในนี่เลย ไปครับไปดูกัน บรรยากาศแรกกับไม้แรกนะครับมาลุ้นกันว่า จะมีอะไรหรือเปล่า บรรยากาศดีนะครับวันนี้แดดไม่ร้อน ดูเลยครับ ดูครับบรรยากาศรอบข้าง บรรยากาศดีสวยงามนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมาลุ้นกันว่า ปลาจะกินเบ็ดเราหรือเปล่า มาคนเดียวครับวันนี้ พาน้องเขาไม่ได้ขึ้น เพราะว่าเมื่อวานเขามากูหลอบเขาไปแล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาคนเดียว เอาละครับโอ้โหปลาอะไรไม่รู้ดูด ดูดเหยื่อนะครับ ปลาซิวหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมเกี่ยวเหยื่อไว้ยาวเลยนะครับ เอาแล้วครับ ต่ออีกแล้ว มาแล้วครับโอ้โหตะกับสวยนะครับ ตัวสวยเลยนะครับตัวนี้ ใช้ได้อยู่ โอเคครับ ตื่นเต้นครับ ต่ออีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมันลากให้ดีเลย มาแล้วครับโอ้ยตะกับใหญ่อีกแล้วนะครับนี่ โอ้โห ตัวโตแล้วนะครับ อืม ใสสวยเลย โอเคครับ เอาละครับต่อแล้วครับ มาดูกันว่าเป็นปลาซิวหรือเปล่า อุ้ยมาแล้วครับ อุ้ยปลาอะไรครับเนี่ยอุ้ย โอ้ย มาแล้ว ปลาหมอไทยนะครับดู โอ้แจ๋วเลย ใสสวยนะครับ โอเคครับ ไปตกกันต่อเลย มาแล้วครับ ต่อเลย นะครับต่ออีกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะคอยลากแป๊บโอ้โหมาอีกแล้วครับ โอ้โหปลาอะไรโอ้ย โอ้โห แจ่มเลยนะครับ ดู ตัวสวยๆเลยนะครับ โอเคครับตกกันต่อ ลากแล้วเดี๋ยวดูว่าเป็นปลาอะไร ไม่อยู่ครับ ขโมยกินเหยื่อ นะครับต่ออีกแล้วนะครับ เดี๋ยวดูว่าเป็นปลาอะไร ต่อลักษณะพิสดารอยู่อันนี้ เอาแล้วครับวิทเลยติดแล้วโอ้ย นี่ครับ ปลาตะกับนะครับ สวยงาม โอเคครับ ไปต่อ มาแล้วครับ มาแล้วอุ้ยอุ้ยวิ่ง อุ้ยวิ่ง วิ่งซ้ายโอ้โห โอ้ยโอ้ย โอ้ยปลาอะไรครับ โอ้ยปลาหมอครับนี่ อือปลาหมอไทยนะครับ โอ้ยไซส์สวยเลย ใหญ่อยู่นะครับ โอเคครับ ยาวไปเรื่อยๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน มาแล้วครับ มาอีกแล้ว โอ้โหตะกับนะครับตัวนี้ ใช้ได้นะครับ ก็ไม่เล็กจนเกิน โอเคครับไปกันต่อ แล้วครับ มาลุ้นกันครับเป็นปลาอะไร เดี๋ยวต่อให้ดีก่อน มาอีกแล้วครับโอ้ย โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ อันนี้เป็นปลาซ่านะครับนี่ อืม ใช้ได้นะครับ ดูครับ โอเคครับไปเราไปกันต่อเลย ตอดเบามากเลยนะครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว โอ้โหตะกับใหญ่นะครับตัวนี้ นี่ครับ ใสสวยเลยนะครับ ไปเราไปกันต่อ ถอดแล้วครับ ปลาซิวหรือเปล่า โอ้มาแล้วครับ โอ้ปลาตะกับครับผม ตัวไม่โตนะครับ ไซส์นี้ต้องปล่อย โอเคครับไปเดี๋ยวไปกันต่อ ต่ออีกแล้วนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นปลาอะไร ไม่อยู่ มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหตะกับใหญ่นะครับ โอ้โหกระตุกทีเดียวไม่ดิ้น นี่ครับ ไซส์ใหญ่เลย โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ ไปแล้วครับ มาแล้วปลาตะกับครับ โอ้โห ตัวเล็กครับไซส์นี้ปล่อย ไม่เอานะครับ ไป น่าจะใช่ปลาซิว ครับต่ออีกแล้วนะครับ โอ้ปลาตะกับครับนี่ ตัวไม่โตนะครับไซส์เล็ก โอเคครับเดี๋ยวปล่อยก่อน เอาไหม ปลาตรงนี้ยักไม่ค่อยติดนะครับ หาจังหวะยักยากไปแล้วครับ มาแล้วครับโอ้ยปลาตะกับ เอาได้ครับตัวนี้ ใส่ใช้ได้เลย โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเมื่อกี้ฉวยดีนะครับ มาอีกแล้วครับ โอ้ยปลาแล้วครับอืม โอ้ย โอ้โห โอ้ดูคันครับดูคัน งงมาเลยครับ ปลาอะไรเอ่ย โอ้ปลาหมอไทยครับดู นี่ครับโอ้ยไซส์ใหญ่เลยนะครับ สวยงามเลยนะครับตัวนี้ ใหญ่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเรื่อยๆเลย โอ้ยตะกับครับ อืม สวยอยู่นะครับตัวนี้ ใช้ได้อยู่ โอเคครับไปไปกันต่อ ตอดดีครับสงสัยจะเป็นปลาซิว วิ่งขนาดนี้ <laughs> เอาเอาให้ดีเอา ปลาซิวแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ อุ้ยติดเลยครับอุ้ย ไม่รู้ว่าปลาติด <laughs> กินตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ โอ้ยไซส์ใหญ่ด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่อยู่ หมุนติ้วติ้วอยู่นี่ครับ โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ น่าจะเป็นปลาเล็กนะครับแบบนี้ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ปลาตะกับนะครับ หมายนี้ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ นี่ครับ ตัวใหญ่หน่อยโอเคครับ ไปเดี๋ยวดูต่อเลย ไม่อยู่ครับ มาแล้วครับอุ้ยนี่หนักครับ โอ้โห ตัวใหญ่ครับอื ดูครับแต่ละตัว นี่ครับ ไซส์ใหญ่ๆนะครับวันนี้ หมายนี้ตัวงามๆทั้งนั้นเลยโอเคครับ ก็ไม่น่าจะพ้นปลาตะกับอีกนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ไม้ในอ่างก็จะเป็นปลาตะกับ อุ้ยมาแล้วครับ โอ้ยตัวใหญ่ด้วยนะครับ ติดตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้ นี่ครับ โอเคครับ โอ้ยมาแล้วครับอืมมาแล้วครับนู่นนู่น ตัวใหญ่นะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวเราตกอีกสักแป๊บหนึ่งผมก็จะพอแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ได้กับข้าวแล้ว เดี๋ยวเราเอากันอีกแป๊บ อืมมาแล้วครับนู่นนู่น ปลาตะกับอีกแล้วนะครับ โอเคครับใช้ได้อยู่ โอเคครับ ตั้งตั้ง อืมมาแล้วครับโอ้ยตัวนี้ใหญ่ครับ โอ้ยนี่ปลานิลครับ น่าจะใช่นะครับดูโอ้ย โอ้ย ครับดูครับ อืม มาสักทีครับเห็นขึ้นอยู่ตั้งนานแล้ว โอเคครับยกขึ้นเรือดีฟ้า แช่นานนักเดี๋ยวหลุดโอ้โห มาสักที โอเคครับนี่ปลานิลนะครับ ครับก็ เดี๋ยวขออีกตัวเดียวก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าตัวสุดท้ายจะเป็นปลาอะไร ต่อแล้วนะครับ ไม่อยู่ครับผม ขโมยกินเหยื่อ งัดไม่ได้ <laughs> ครับ น่าจะเป็นปลาซิวนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะได้หรือเปล่าตัวสุดท้าย ก่อนกลับบ้าน ไปแล้วครับ เดี๋ยวดูกัน โอ้โหมาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้ยตัวใหญ่นะครับตะกับ โอเคนะครับก็ เดี๋ยวผมก็จะสรุป ปลาวันนี้เลย ก็บอกแล้วว่าผมจะเอาอีกหนึ่งตัว สุดท้าย โอเคครับมาเดี๋ยวผมจะปลดปลาแล้วก็จะสรุปให้ดู ครับแล้วก็หลังจากที่ผมตกปลาจนเสร็จแล้วนะครับมาครับเดี๋ยวมา ดูว่าวันนี้ผมตกได้ทั้งหมดเท่าไหร่ ได้แล้วนะครับกับข้าว นี่ครับ สองมื้อเลย <laughs> มีปลาตะกับปลานิลแล้วก็ปลาหมอไทยนะครับดู นี่ครับ ถือว่าเยอะอยู่ ก็ประมาณ สองกิโลแล้วนะครับ ตัวสวยๆเลยโอเคครับแค่นี้แหละครับกลับไปทำกับข้าวได้ เอาไปทำกับข้าวเย็นนี้ ก็ถ้าชอบวิธีการทำมาหากินแบบบ้านๆ แบบ คนบ้านนอกบ้านนอกแบบนี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเผื่อผมมีคลิปอะไรดีๆเด็ดๆมันๆมาให้ดูอีกก็ จะได้ดูกันต่อนะครับ ครับแล้วเดี๋ยวยังไงก็ เอาเป็นว่าสรุปให้ดูแค่นี้นะครับ ก็ สวัสดีครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเลย มันๆครับ